สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อยู่กับรายการ SkizzTV นะครับกับเกม Agar.io นะครับเกมโง่ๆนะครับหรือเกมง่ำง่ำหันษานะครับอ่ะซึ่งสำหรับ part นี้นะครับก็จะเป็น part พิเศษนะฮะซึ่งเจ้าตัวเกมโง่ๆนี้นะครับมันอัปเดตวิธีการเล่นรูปแบบใหม่นะครับก็คือการเล่นแบบปาร์ตี้นะครับซึ่งก็ไม่พ้นใครครับอยู่กับใครครับ
มาบูมครับ คนเดิมบูมเอง
บาบูมครับ <laughs> บูมเอง
อืม <laughs>
<laughs> นะครับก็ตอนนี้เราจะมาปาร์ตี้นะครับในการง่ำๆกันนะฮะ
ครับ
โดยการอ่าก๊อปลิงก์ข้างขวาตรงนี้นะครับไปใส่แล้วก็เล่นกันแบบเพื่อนๆเลยนะครับก็จะเล่นอ่าเซิร์ฟเดียวกับเพื่อนได้นะครับอ่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของการตั้งชื่อนะครับอ่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีฮะช่วงนี้
ครับ ตั้งเป็นนาซาดีกว่า
นี่ <laughs>
<laughs>
นาซาโอ
อืม้
กำลังมีกระแสคนไทยอยู่ด้วย
อ่า
เออพี่ตั้งชื่อเป็นอะไรดี
เอาเอาแบบ
นาซา
เอาแบบให้มันคล้องกันหน่อย
ของคล้องเหรอเกรียนคีย์บอร์ด <laughs> เกรียนคีย์บอร์ด
เนี่ย
เออนักเกรียนคีย์บอร์ดเออเดี๋ยวเดี๋ยวนักเลงนักเลงคีย์บอร์ด
โอ้ อือหือ
อ่า นักเลงคีย์บอร์ด มา let's go
กูที่ฝากร้านเลย
นี่ฝากร้าน
ไป
<laughs> ฝากร้านโอเค
เก็บมาเจอกันล่างซ้ายพี่
ล่างล่างซ้ายได้ได้โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยตัว
เดี๋ยวทันเซอร์ทันเซอร์
ตัวตัวโคตรใหญ่ตัวโคตรใหญ่เฮ้ยกูตาย
ตัวเข้าใจ เอากูตาย นาซาโดนกิน โอ้
อืม
พี่ยังเป็นนักเลงคีย์บอร์ดเฮ้ยหน้าหมาไอ้หน้าหมาโอ้ไอ้นี่บูมมันเนี่ย
นักเลงคีย์บอร์ด
นักเลงคีย์บอร์ด แล้วเนี่ยเจอแล้วเว้ย
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
อย่าเอ้ยไม่กินไม่กินอ่าบูมมานี่บูมมานี่บูมมานี่
อย่า ไหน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 
เอาไปเอาไปอ่ะเอาไปอ่ะ
เอ้ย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 ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
ทีมเวิร์กทีมเวิร์กเออกูว่าไปด้วยกันแม่งโดนง่ำคู่ทำไงเนี่ย อุ้ยอุ้ยไอ้หน้าหมาไอ้หน้าหมานิ่งไอ้หน้าหมานิ่งเอาโดนง่ำโดนง่ำไอ้ชื่อเกาหลีไอ้โอ้โหไอ้โอ้ไอ้กิมจิไอ้กิมจิโอ้โหมันง่ำกูต่อหน้า
งำหน้าหมาไปแล้ว
มันง่ำกูไปแล้ว โอ้โห
โอ้โคตรเถื่อน
โคตรเถื่อนพี่ว่าชื่อแม่งโคตรเป็นอัปมงคลเลย ชื่อแม่งนักเลงคีย์บอร์ดโอ้โห
ฮะ
มีอะไรเนี่ยโอ้โหมีชื่อปลาดาว
อืม
ปลาดาว กิฟมี
โอ้
เฮ้ยนาซา
นักเลงคีย์บอร์ดนักเลงคีย์บอร์ด
บูมบูม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้
ไอพี่พี่พี่นี่นี่เอาไปเอาไปเอาไปไปนี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่หนึ่งกูงับกูงับ
ปันแบ่งปันแบ่งปัน
งำ
ไง
งำเออไปด้วยกันได้
เฮ้ยใครตัวอะไรมันอยู่ด้านหลัง
เออ
<laughs> ตัวอะไรอยู่ตรงนั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราลอง
ตัวเบอเริ่มเลย
เราลองสร้างพันธมิตรนี่ไงสร้างพันธมิตรอ่าสร้างพันธมิตร เออ
กูรู้มันจะโดนแดกแล้ว
สร้างพันธมิตร <laughs> พี่ว่ามันแดกไม่ต้องมาแดกเราต่อได้เลย สร้างพันธมิตรนี่
อย่าเลย
อย่าอย่า
อย่าเลย ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ไปดีกว่า
ไปดีกว่า พี่ว่าเราแยกกันก่อนดีไหมครับถ้าเราไปด้วยกันพี่ว่าเราเป็นเหมือนเป้าเป้าคู่
โอเคครับ เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
ตัวอะไรยู
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนาซานาซานาซาอย่าอย่าอย่า
เอส เอยู เอสเอ นาซา นาซานาซา นาซา นาซาเออแบ่งแบ่ง
อย่ากูพันธมิตรมึง
แบ่งพันธมิตรพันธมิตรกดแบ่งให้มัน
อย่าอย่า
เฮ้ยโอ้โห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 อย่าอย่าโอ้โหงำงำ
อุ้ยเฮ้ยเสร็จเสร็จอีเสร็จอีเสร็จ อีเสร็จเสร็จเสร็จ เสร็จ
มันแบ่งให้นาซาโอ้โหได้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 โอ้โหมา
พี่เอาพี่เอาพี่เอา
tag team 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 ส่งให้
เอ้ยอย่าอย่าโอ้โหแจ็คพอตเลย
เอออย่า เนี่ยเนี่ยพุ่งพุ่งไปกินมันได้นะเนี่ยเฮ้ยไอ้หน้าแมวไอ้หน้าแมวไอ้หน้าแมวกิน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 มันกินได้นะกินได้พี่ว่ากินได้เออ
โอเคโอเค เอ้ยเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอ ครึ่งหลอดเหรอ ได้เหรอ
น่าน่าจะได้ลองว่า
ไม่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 ดีกว่าไม่ดีกว่า
เนี่ยบูมบูมพุ่งชนพี่อ่ะพุ่งชนพี่
โอเคโอเค
เออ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 
โคตรจะทีมเวิร์ก
ก็จะทีมเวิร์ก โอ้ยห่า
โอ้คือที่ห้าเลย
คือที่ห้าเลย ที่สี่แล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่เปลี่ยนชื่อก่อน อ่าเป็นชื่อ เกรียนไทย ไปนาซา ต้องค่อยๆง่ำนะครับเกมนี้ก็หลายคนอาจจะไม่เคยเล่นนะครับหรือหลายคนอาจจะเคยเล่นมาแล้วนะครับคือเกมนี้จะต้องง่ำเจ้าจุดจุดเม็ดสีนะครับจำจุดจุดนี้นะครับทำให้ตัวเราใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเราใหญ่แล้วก็ไปง่ำชาวบ้านนะครับง่ายๆคือไปรังควานชาวบ้านนะครับอย่างที่ข้างล่างมันมาป่วนเรานะครับมันมาไล่กินกันนะครับเอ่ออามิคุซาอ่า
ครับ
นะครับ
มา
อย่าอย่าโอ้โห
ที่สามที่สามกูไม่ยุ่งกูไม่ยุ่ง
เก่งจริงเข้ามาเด็เก่งจริงเข้ามาเด็อ่าไอพวกชื่อเกาหลีนี่มันมาเป็นทีมเวิร์ก
เฮ้ย มึงอย่ามึงอย่ามากินนาซาดิ
ไม่อยากมากินนาซา บูมอยู่ไหนเนี่ย
ผมผมอยู่แถวแถวขวาพี่แถวแถวขวาวิ่งมาวิ่ง
แถวขวาโอ้โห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 
โอ้โห
โอ้โหล็อกหลบล็อกหลบอย่าอย่าอย่ากินไอชื่อแจ็คไอไอชื่อเกาหลีไอชื่อเกาหลีอย่าโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอเมสครัวอเมสครัว อือหือ พุ่งกินอือหืออิ่มอิ่มหนักโอ้โหอย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โห
ไอ้ไอ้เหี้ยไม่ไม่
ไม่
ไม่กูแตกกระจายแล้วไม่
แต่กระจาย <laughs> อยู่ไหนเนี่ย
ไม่
งามงามงาม
อย่าอย่านาซากูแตกกระจายแล้วอย่าไปยุ่งกับนาซากู
งาม อย่ามายุ่งกันนะซา
นาซากูแตกกระจายแล้ว นาซากูแตกกระจาย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวเล็กเอาโดนกินหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย นาซานาซานาซากินกินได้ปะ
เฮ้ย นาซานาซากินไม่ได้
กินไม่ได้จะได้
อืม กินกินเอาโดนกินเอาชิบหายเอาจบเลยทีนี้กูเอาจบเลยเอาจบเลยเจ๊งเลย
เอาโดนกิน จบเลย โอเคฮะเราจะตั้งชื่อเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นชื่ออะไรดีฮะตอนนี้
เอ่
พี่พี่รู้สึกหิวข้าวครับตอนนี้ครับเป็น
อ
เป็นเมนูข้าวดีไหม
อืม ได้เลยได้ได้ได้
เป็นอะไรดีฮะบูมเป็นอะไร
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ <laughs> บูมอยู่ล่างซ้ายใช่ไหม ได้
ใช่ครับล่างซ้าย
กำลังไปฮะ กำลังง่ำไปเลย งามงามงาม โอ้ยเสียดายนาซาแม่งระเบิดแตกเป็นดาวพลูโตไปแล้ว <laughs> อนาถจิตอนาถใจมาก
โดนเกรียนไทยถล่มบริษัทล่มเลย
<laughs> โดนเกียนไทยถล่ม โอ้ไอเมล
อืมอืมเรียบร้อย
ไอ้โอ้โหเฉียดฉิวไอเมลโอ้โห
อืม
ยังรอดเป็นน้ำปลา ไหนวะคะน้าหมูกรอบ
ลงไปล่างซ้ายสุดแล้ว
ได้ได้โอ้โหมีพระจันทร์ไอพระจันทร์เดี๋ยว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 ไอพระจันทร์ขอกินหน่อยขอกินหน่อยพระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์เออแต่ได้เออ โอ้ยได้กินสองเด้งขอบใจ โอ้โห อะไรจะดวงดีขนาดนั้น
เฮ้ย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 มึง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 ติดมุมเมื่อไหร่กูกินมึงแน่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กิน งำงำ
โอ้โห
ไอเซสงำไอเซสโอ้โห
มูนมูนมูน
มูนมูนมีโลกมีโลกไว้อยู่มุม
เฮ้ย มึงอย่าทำคะน้าหมูกรอบสิวะ
นี่ คะน้าหมูกรอบ <laughs> พุ่งพุ่งไปกินเออโอ้โหกินหมด น้ำปลาน้ำปลาตัวเองคะน้าหมูกรอบไอ้นักคะน้าหมูกรอบอย่ามาทำร้ายกันอย่าอย่าโอ้โห
น้ำปลา น้ำปลาน้ำปลา
ไอ้คะน้าหมูกรอบมันแสบมาก โอ้โห ไม่หิวน้ำปลาเหรอโอ้
เนี่ยน้ำปลา
น้ำปลา
ไอ้แบ่งแบ่งปาร์ตี้แบ่งปาร์ตี้ไงเฮ้ยเฮ้ยกิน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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัวตัวมันใหญ่กินได้เหรอกินได้เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน
ดูเชิง
รอรวมร่างก่อน
เราลมล่าง
มูนมูนมูน
มูลไอ้พระจันทร์
รังแกมูนดีกว่า
ไอ้พระจันทร์ไอ้พระจันทร์ เดี๋ยวเพิ่งมากินพี่นะ กำลังก่อร่างสร้างตัว <laughs> เอาเป็นน้ำปลาตาคนแบกกุ้งก่อน
เฮ้ยยู ยู
อะไรอยู่
ยูยูเล็งเล็งยู
ไหนไหนไหน
ยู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 ไอ้เหี้ยแป้งไอ้กินไม่โดนกินไม่โดนกินไม่โดนกูกินต่อ
ไหนอยู่ ไหนอยู่ อยู่ กินอยู่
เฮ้ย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 
โอ้ซ้ายมือซ้ายมือ ซ้ายมือตัวใหญ่มา
ขึ้นละ ขึ้นละ
อพยพ
ขึ้นละ
อย่าอย่าอย่ามาโอ้ยเอาโหอย่าโอ้โหไอเมลไอเมลอินเมลวีทัสมันมาโอ้โหมันมาเป็นปาร์ตี้เอา
เฮ้ยอย่า อย่า
มันกินพี่ไปแล้ว โอเคฮะหลังจากที่เราโดนพวกเกาหลงเกาหลีนะครับกิมจงกิมจิทำร้ายรังควานเรานะครับเราก็ได้ตัดสินใจที่จะมาเซิร์ฟยุโรปนะครับมันทำอะไรกันเนี่ย <laughs> ไอ้หน้ายักษ์ไอ้หน้าใหญ่มันทำอะไรวะโอเคฮะเราจะมาตั้งชื่ออะไรกันดีฮะสำหรับเซิร์ฟนี้ครับ ฮัลโหล
ชื่อว่าไดโนเสาร์ไปแล้ว
ไดโนเสาร์ <laughs> Holy fucking shit
You know ไดโนเสาร์
เราเป็น
ไง
บลูนะไดโนเสาร์ก็ต้องเป็นบลูนะครับหาเลย
อืม
มาบลูเข้ามาแล้วโอ้โหบลูเข้ามา
เหี้ยมันจะกินมันจะกินกูไม่ได้เลย
<laughs> กินไดโนเสาร์ อ่า
ไดโนไดโนเสาร์ภาษาไทยด้วย
<laughs> ภาษาไทยเนี่ยถ้าเป็นภาษาไทยก็ซวยอันนี้อะไรเนี่ยโอสมาดูการ์ตูนมากไปเปล่าอันนี้พิกโกโลพิกโกโล <laughs> มันมีหมวกด้วยไอพิกโกโลโอ้โหอย่างแสบมาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมไอ้ห่านี่มันไล่ตามกูดิอ่ะ
ใจเย็น <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้มันวุ่นวายมันวุ่นวายมากตอนนี้โอ้โห เจมเอฟโอ้โหมันพุ่งมาโอ้โหพุ่งมาไกลมากไกลมากใจเย็นใจเย็น โอ้อะไรเอาเอา เอาไม่ไม่ให้กูกินเฉย thank you อ่า
เฮ้ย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 เดี๋ยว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  อย่าอย่าอย่าทำไดโนเสาร์
อย่าทำเลยสอบูมอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
เออพี่เราไปบนซ้ายกันไปพี่
บนซ้ายใช่ไหมได้ได้เดี๋ยวพี่ไปฮะบนซ้ายอ่า เอาชื่ออะไรได้ you idiot มันแปลว่าตายซะอีกโง่ตายตายซะไม่ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหตรงนี้อย่างเยอะตรงนี้อย่างเยอะอะไรโอ้โห โอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น
พี่เกมชื่อชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อบลูบลูเป็นภาษาอังกฤษบลู
บลู
ไอ้ใครก็รักบลูนะครับทีนี้ก็ตามจังเลย
ใครใคร ใครใครชื่อโบโบ
โบโบ บูมอยู่ไหนฮะตอนนี้
บนซ้ายครับบนซ้ายมีตรงไหน
บนซ้ายบนซ้าย กูโดนแดก อะไรวะโอเคทีนี้พี่จะตั้งชื่อเป็น ขี้ฟันไดโนเสาร์โอเค ขี้ฟันไดโนเสาร์ ขี้ฟันไดโนเสาร์ โอเค
ชื่อที่จังไรมาก
ชื่อจากอะไร นี่เป็นคำชมใช่ไหม บูมอยู่ไหนวะเนี่ยไหนวะไดโนเสาร์
บนซ้ายครับบนซ้ายตอนนี้บนซ้าย
บนซ้ายเหรอ
ตัวใหญ่มากตอนนี้
ตัวใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ล็อกหลบแบบดิจิตอล น่ไอ้นี่ก็ตามจังเลย ดับเบิล อี อี ซี ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์เห็นแล้วไอ้ไดโนเสาร์ช่วยด้วย
กินกินกิน
อย่าเพิ่งอย่ากินกูนะอย่ากินพี่นะ เฮ้ยบูมช่วยด้วยโอ้โหนี่นี่กินตรงเนี้ยกินตรงเนี้ยง่ำมันเออนั่นแหละง่ำมัน งำงำมันหลบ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  เฮ้ยบูมบูมตรงนี้มีไอ้หน้าหมาไอ้หน้าหมาไอ้ไอ้หมาไอ้หมากินกินหมาเละงำ
หมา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 เล็งเล็งเล็งยิงยิง
ยี่ยี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกินกินกิน
กิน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 กูกินด้วยงำ
กิน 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 เสร็จเสร็จเสร็จ
โอ้โหตัวใหญ่ๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอย่าอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้
ได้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 โอ้โหเดี๋ยวซอไม่ขึ้นที่เจ็ดอีกแล้วโอ้โห
มา
โอ้โหไม่มีคนชื่อเกาหลีเหนือด้วยมันจะโดนวางนิวเคลียร์ไหม
อีกวินาทีมันจะรวมกันเป็นร่างเดียวกันเนี่ย
ไม่รู้อะครับ มันจะมี รู้สึกว่าต้องแบ่งต้องแบ่งหรือเปล่าหรือไงหรือต้องต้องวิ่งไปเรื่อยๆป่ะ
เริ่ม เรื่อยๆครับเนี่ยตอนนี้มันเริ่มรวมกัน ต้องรวมกันเป็นร่างเดียวกันครับอ่าเริ่มแล้วเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยมาละมาละอ่า
อ๋อ คนชื่ออะไรเนี่ย อ๋อ โอ้โอ้
อ่า
โอ้เฮ้ยใครใครใครแตกมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้กินกินกิน กินกินกินนี่กินกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวบูมช่วยด้วยบูมช่วยด้วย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 อย่าอย่ากินกูอย่ากินกู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจ
โอ้ปกป้องปกป้องเออ
เอาเอาเอา เอามันทำอะไรกันมันทำอะไรกันอ่ะ
เราทำอะไร
เอ้ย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 
พี่บอกไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดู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 มันแบ่งให้กันใหญ่เลยมันแบ่งให้กันใหญ่เลย
แบ่งให้กันนะโอ้มีทีมมันมีทีม
แบ่งให้กันแบ่งให้กัน โหเท่ากันเลยเว้ย
เจอ เจอขี้ฟันไดโนเสาร์ <laughs> กับไดโนเสาร์
เอากินกินกินอ้าวไอ้เหี้ย รวมรวมร่าง
บูมกินหมาได้กินหมากินหมาไอ้กินไอ้หมาดิกินหมากินหมากินหมา
รวมร่างนี่เรียบร้อยหมาหมาหมา ไม่ไม่ไม่ทันทันไหมทันไหมเล็งเล็งเล็ง
ไม่ทันอะไม่ทัน เลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกินมันมีเขียวมีเขียวอยู่เดี๋ยวมันแตกตัวเนี่ยกินได้กินหมากินหมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เล็กทีไอ้เล็กทีไอ้เล็กทีอยู่ข้างล่างเนี่ยข้างล่างบูมมาข้างล่างครับบูม
มามาอยู่มาอยู่มาอยู่กำลังเดินมาอยู่
โอเคโอเค
เฮ้ยโคตรช้าเลย
โอ้จ้า ข้างล่างเนี่ยมีอีหมาเลยอุ้ย
ฟาร์มฟาร์มตอนที่ห้าแล้วเฮ้ยเฮ้ย Google Google ทีม
กูเกิลที กูเกิลมันโคตรใหญ่โอ้โห
เฮ้ยระวังเรากิน
เออโอ้โห Google
กินได้ไหมเฮ้ยมันกินกูมันกิน
Google เออมันจะกินมันจะกินกินได้หน้าหมาเนี่ยกินได้หน้าหมาเนี่ยข้างซ้ายเนี่ยข้างซ้าย
เฮ้ย
เยอะมากเยอะมากเยอะเยอะโอ้โห
กูตาย
โอ้โห โอ้โห โคตรใจ โอ้โห
เอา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 โดนกินหมดดิงี้เอาเอาเอา
โดนกิน โอ้มันกินหมดเลยอ่ะโอ้โหไม่โคตรโอ้เอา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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวโคตรใหญ่ทีมเวิร์ก
เอาเอา โอ้โห โอ้โห ทีมเวิร์ก ทีมเวิร์ก
ตัวแม่งอันเท่าบ้านเลยโอ้
เราแพ้แล้ว
ไออาไออา เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ยังไม่ตาย โอ้
โอ้โหแล้วกูจะชนะยังไง
นี่ขนาดขี้โกงนะ ไอ้เฟอร์มี่ไอ้เฟอร์มี่เป็นเพื่อนกับเฟอร์มี่นี่แน่งับโอ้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 
โอ้
ซี ไอ เอ ซี ไอ เอ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่ามาประกบกูอย่า
ดับเบิล ทีตัวมันเริ่มเลย
เดี๋ยวมีที
ตัวมันเริ่มเต็มหน้าจอหมดแล้วเนี่ยทีมมันเนี่ย
โอเคครับคุณผู้ชมครับ หลังจากที่เราโดนรังแกนะครับ จากตัวใหญ่ล้มดังนะครับ ตัวมันอัดเท่าบ้านเลย <laughs> แบบกินทีเดียวแบบเต็มหน้าจอนะครับ เราก็ต้องอ่ายอมแพ้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับนะแล้วก็ขอบคุณคุณบูมนะครับ ที่มาเล่นด้วยในคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะ
ครับ
ก็บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายครับ
จ้าจุ๊บจุ๊บ หากคุณผู้ชมชอบคลิปของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยการกดปุ่มสีแดงกันด้วยนะครับ และอย่าลืมเข้ามาติดตามกันใน Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ